นี่ครับไอ้แกงขี้เหล็กนะแกงขี้เหล็กก็มีใส่ขี้เหล็กแล้วก็ใส่หมูสับไปหน่อยนี่เป็นแกงขี้เหล็ก อันนี้ก็เป็นผัดหอยลายนะผัดหอยลายแล้วก็ ใช้ผัดเอานี่ ผัดพริกหอยลายอันนี้กะเพรานะแต่ว่ากะเพราไม่ใช่โบราณนะเรากะเพรานี่เราก็ใส่ ข้าวโพดอ่อนแล้วก็ไอ้ หอมใหญ่นะ เราก็ใส่หมูสับกะเพราหมูสับ อันนี้เป็นผัดมะเขือยาวนะแล้วก็เราก็ใส่หมูสับไปหน่อย เพื่อเป็นไอเดีย ผัดมะเขือยาว อันนี้ผัดลูกชิ้นนะต้นทุนต่ำนี่ ผัดลูกชิ้นต้นทุนต่ำต้องมีนะ ได้ลูกค้าชอบกินด้วย วันนี้เราก็เข้าป่ากันหน่อยนะเข้าป่ากันหน่อยผัดหมูป่านี่ผัดหมูป่านี่ ป่าสัก5 โล ให้แม่ค้าเขาหั่นมาให้เลยนะ เห็นป่ะ ผัดต้นทุนต่ำนะผัดไอ้ผักกาดดองเนี่ยใส่ไข่ หมดแล้วเนี่ยเห็นป่ะ ลูกค้าชอบกินด้วย มาจำพวกแกงหน่อยนะนี่จะเป็นแกงไก่นะ แกงไก่ ดู สีสันน่ารับทานต้องมีนะทุกร้านเกือบต้องมีนะเพราะว่าเป็นอาจจะเป็น signature เลยในการกินเพราะว่ามีการมันอร่อยอร่อยอร่อยอันนี้ก็จะเป็นคั่วกลิ้งนะคะคั่วกลิ้งนะกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้กลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ยังไงใกล้หมดแล้วเห็นปะ อร่อย
อ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยว
ไปไปมามาลืมชื่อแกงนะเนี่ยอันนี้เป็นพะแนงหมูนะเนี่ย พะแนงหมู ดู ใช้หมูชิ้นนะให้เอาหั่นมาให้เลยนะให้แม่ค้าหั่นมาเลย แกงหน่อไม้หอยนะเนี่ยนี่หน่อไม้หอย ไงใกล้หมดแล้วเหมือนกันก็ ลูกค้าชอบกินนะ อันนี้นะครับเป็นไข่ลูกเขยนะเป็นไข่ลูกเขย แต่ถ้าเป็นสะใภ้ทำไม่ได้นะเนี่ยต้องเป็นลูกเขยต้องทำเท่านั้นให้ดู นี่เนี่ยปั๊บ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 เลย อันนี้ก็เป็น signature ของที่ร้านนะเป็นผัดปลาดุก กรอบราดพริกนะเนี่ย ทุกคนต้องสั่งนะมาที่ร้านก้านแก้วอ่ะ ต้องสั่งนะเนี่ยร้านนี้อร่อยที่สุดในปัตตภี อันนี้ก็เป็นแกงจืดนะเวลาซดน้ำแล้วจะได้ชุ่มคอกันหน่อยเนี่ยต้องมีนะแกง ทุกร้านต้องมีนะเป็นแกงจืดๆหน่อยเผื่อว่ามีเด็กๆเข้ามารับประทานนะ นี่ มีอะไรเต้าหู้แล้วก็ หมูสับ ผักกาด แล้วก็แครอทอะไรพวกนี้ครับ แกงส้มกันหน่อยแกงส้มนี่ร้านเราก็ต้องใส่นี่นะใส่กุ้งมีกุ้งใส่กุ้งไปแล้วก็อาจจะมี มะกอ แตงโปงแตงเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แล้วก็ไอ อะไรนะนี่ เขาเรียกว่าอะไร จับไม่ได้แล้ว ต้องมีดอกแครด้วยนะ นี่ดอกแครฟางตุ้ง อะไรประมาณเนี้ย ลืม สมองลืมหมดแล้วเนี่ย ร้อนๆเลย เราก็ต้มเราก็ แกงด้วยหม้อเบอร์45ไปเลย โดยประมาณ ผักก็หลายอย่างนู่นนี่ไป อันนี้เราก็มาดูแกงโบราณกันหน่อย มันเป็นแกงโบราณอะไรเอ่ย เป็นต้มกะทิใส่บัวนะเนี่ย ใส่ปลาทูเนื้อปลาทูแกะเนื้อปลาทูใส่ เวลาลูกค้ามาชอบกินนะต้มน้ำนี่เป็นไงดู
หนูใส่ใส่กล่องเหรอหรือใส่ถุง
จับจับจับเลย
ใส่ถุงนะ